สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวดอนคนโก้ไปแล้วครับ นี่พาพี่น้องมาใส่ลูกมองครับมองเซาซีเส้นครับเซาซีเส้น เบอร์ห้าสิบครับลึกสามสิบตาครับนี่พี่น้อง บ่าวดอนซื้อมาครับ ซีทั้งจังหวัดเชียงรายครับเพิ่นสั่งมาครับสั่งมาสี่ผืนพี่น้อง มีสิบสองเส้นสิบสี่เส้นแล้วก็สิบหกเส้นแล้วก็เซาสี่เส้นครับ เซาสี่เส้นครับพี่น้อง เราก็เลยใส่ลูกเซาสี่เส้นก่อนครับ นี่คือเสือกขาวล่างครับ เสือกขาวล่าง บอดอนกอใส่ม้วนมาเรียบร้อยครับ เสือกนี้เขาเปลี่ยนออกพี่น้องเสือกนี่เสือกขาวๆนี่ครับมากับมันครับนี่ นี่เปลี่ยนออกแล้วครับเอาเสือกของแท้มาใส่เลยครับโอ้นส่วนหนึ่งเบาดอนมัดไว้หน้าต่างคุณ ส่วนนี้เบาดอนกับมัดใส่ต้นเสาไว้ครับนี่ นี่คือม้วนมันครับ ห้องเพิ่นนี้บ่าวดอนซื้อมา เก้าร้อยแปดสิบครับ เก้าร้อยแปดสิบมันสิแพงแน่พี่น้อง เพราะเอ็นเบอร์ใหญ่ครับเอ็นเบอร์ใหญ่แล้วก็ลึกความครับ นี่ครับความลึกของมองนี่อยู่ เจ็ดเมตรยี่สิบครับเจ็ดเมตรยี่สิบ สี่เส้นลึก สามสิบตาครับอยู่ประมาณเจ็ดเมตรยี่สิบครับ แพงในพี่น้องมองครับเพราะว่าเอ็นเบอร์ใหญ่ครับ โอ้ เวลาใส่ก็ใส่บ่ยากพี่น้องใส่ใส่ กะละมังใส่เหือครับคันบ่มีเหือก็ใส่กะละมังก็ได้ครับ กะละมังใบใหญ่ๆครับใบละร้อยครับใส่ได้ครับ เพิ่นนี่สั่งมาไปใส่ปลาบึกพี่น้อง แต่ว่ามองรุ่นนี้อยู่หนองคาย ก็มีถึงแค่รุ่นนี้ครับอยู่ร้านครับเพราะว่าเขาเจ้าบ่สั่ง ใหญ่กว่านี้มากครับเพราะว่ามันบ่ค่อยได้ขายครับ ครับ นี่คือเสื้อขาวล่างพี่น้อง เสื้อขาวล่างครับ เสื้อสีครับเสื้อกอใหญ่พี่น้องซื้อมา อยู่ร้านครับเป็นกอใหญ่ครับกอหนึ่งกับร้อยสี่สิบบาทครับ นี่ครับ เสื้อเบอร์สองครับสองมิลครับ กอใหญ่ครับนี่ครับ ลูกตะกั่วกับลูกตะกั่วเบอร์เกตพี่น้องลูกเบอร์เกตครับ บ่าวดอนก็ ซื้อมา กิโลหนึ่งครับใส่ใส่หม้องใหญ่ครับ ใส่หม้อง เซาสี่เส้นครับ ลูกเบอร์หกบ่าวดอนซื้อมาใส่ซุ่มสิบสองเส้นสิบสี่เส้นสิบหกเส้นครับ เพิ่นสั่งมานำกัน สี่ผืนพี่น้องสี่ผืนสิบสอง สิบสี่สิบหกเซาสี่ครับ บ่าวดอนก็เฮ็ดเซาสี่เพิ่นก่อนครับ นี่ครับ พี่น้องเขามาใส่ลูกนำกันครับ เราจะใส่เบิ่งครับ ใส่ลูกแรกพี่น้อง ตาแรกครับ นี่ครับ สอดเข้าไปเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ นับไปอีก ห้าตาครับ ตาเขาใส่หรือเขาบ่ต้องนับเด้อพี่น้องนี่ ตาเขาใส่บ่ต้องนับ เขานับตาที่ยังบ่ใส่ครับ ไปหาตาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ เขาใส่ตาที่หกครับ ที่พอดีเลยพี่น้อง บ่หนักบ่เบาครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็หนีบครับ บ่มีออกพี่น้อง บ่มีออกครับ หนีบเลยเขาก็ลบ ลบหูมันไว้ครับ นี่ครับ เอ็นกับเอ็นเบอร์ใหญ่ครับพี่น้องบ่มีออก มองปลาบึกครับเพิ่นว่าปลาบึกบ้านเพิ่นหลายทางเชียงรายครับ เพราะว่าปลาบึกบ่ว่าปลาคังพี่น้องคันถ้ามันโตใหญ่ถือเบิดครับ ครับ นับไปหาตาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตา นับมาหาตาใส่ตาที่หกครับ พี่น้อง ใส่ง่ายๆครับ นี่ครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ พันแปดครับพี่น้อง พันแปด เจ้าสั่งมาบ่าวดอนซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นก็ ซื้อหม้องก็เก้าร้อยแปดสิบครับ ลูกอีกกิโลหนึ่ง ร้อยสี่สิบ แล้วก็ เสือกอีก ม้วนหนึ่งร้อย สามสิบครับ แล้วก็ป้อมอีกครับ แล้วก็บ่าวดอนก็คิดค่าแรงก็คิดค่าส่งให้เพิ่นพร้อมครับ พันแปดครับ บางคนเขาเจ้าก็สั่งมาทาง เฟซก็มีครับ ของเขาเจ้าสั่งมา บัดนี้สั่งมาและมาใส่ไว้ครับ ยุงครับ เขาเจ้าก็ส่งมาให้บ่าวดอนแก้ให้ครับ บ่าวดอนแก้ให้ถอดลูกออกเบิด ใส่ลูกใส่ป้อมใหม่ครับ เขาเจ้าก็ส่งมาหลายคนครับ ส่งมาให้บ่าวดอนแก้ให้ครับ ซื้อไปแล้วใส่แล้วมันยุ่งครับ ลูกตะกั่วแบนครับ เขาเจ้าซื้อไปแล้ว นี่เขาเจ้าเฮ็ดยุ่ง เพราะเขาเจ้าใส่เสือกเส้นน้อยครับขาวล่างครับใส่ลูกใหญ่สิมันก็ซับตาบ่ครับ ซับตาแล้วก็ยุง เจ้าก็ส่งมาให้บ่าวดอนแก้ให้เฮ็ดให้ใหม่ ครับมองลึกก็เฮ็ดยากนี่พี่น้องมองลึก เขาเจ้าเฮ็ดมาขายก็ได้ ขายราคาถูกก็จริงอยู่ครับแต่ว่า บ่น่าจะได้มาตรฐานครับปานใดครับเขาเจ้าเฮ็ดไวครับ เฮ็ดขายส่วนมากครับ มันบ่คืองานละเอียดแบบนี้ครับเฮ็ดมือนี่มันคอยเฮ็ดช้าๆไปครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่พอชั่วโมงครับแล้วครับแต่ว่าบ่าวดอนนี่ พู้นล่ะครับ เบิดมื้อพู้นล่ะครับ นี่ครับนับมาหาตาแล้วก็ตาที่ใส่ตาที่หกครับ มันพอดีแล้วพี่น้องเราบ่ต้องใส่หนักหลายก็ได้ สาม สามสี่ ห้า หกครับ ใส่ ตาที่หกครับ จุดนี้อยู่พันแปดครับพี่น้อง ก็โดนว่างก็เฮ็ดให้เพิ่นครับคันบ่ได้ไปหาปลาครับ เพราะเขาเจ้าก็สั่งมาสี่ผืนนี่ก็เขาเจ้าก็บ่เร่งนะครับ เจ้าให้บ่าวดอนสองอาทิตย์ครับเฮ็ดครับ บ่าวดอนก็ได้มีเวลาไปหาปลาอยู่ครับ เพิ่นก็บ่เร่งครับ สองสามสี่ห้าหก นี่ครับ ลูกเบอร์เก็ตเด้อพี่น้องนี่ลูกเบอร์เก็ต อิหยังก็ขึ้นครับพี่น้องตะกั่ว ตะกั่วก็ขึ้นครับ แต่ว่าพวกมองพวกเสือกนั้นราคาเก่าอยู่ พี่น้องโอ้ยมีออกครับ มีออกก็มีหยุ่งครับ เขาเจ้าสั่งไปนำบ่าวดอนเขาเจ้าว่าใส่ง่ายเด้พี่น้อง ใส่ง่าย บ่มีหยุ่ง เพิ่นเฮ็ดขายส่วนมากเพิ่นสิใส่เสือกเส้นน้อยครับใส่เสือกเส้นน้อยแล้วลูกเบอร์ใหญ่ครับบัดนี้ มันเลยเข้าตาครับสับตาเนื้อมองก็อ่อนครับบัดนี้ เนื้อมองก็อ่อน อ่อนแล้วก็ลูกหนัก เสือกขาวล่างเส้นน้อย เฮ็ดให้มองเราสับตาเด้ครับ อันนี้ก็เสือกเส้นใหญ่ครับเอ็นเบอร์ใหญ่ลูกน้อยลงแล้วก็ บ่มีว่าสิสับตาครับ เราไล่เสือกไล่ขาวล่างให้พอดีแล้วก็บ่มีสับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นับไปตาที่หกครับพี่น้อง ครับ แล้วแล้วบ่าวด่อนก็สิสู้ให้เบิ่งครับว่าบ่าวด่อนนับจากตาครับ มองใหญ่ครับเฮ็ดบ่ยากนะพี่น้องนี่ เบิ่งไว้ครับวิธีเฮ็ดมองครับ บ่าวด่อนสิสอนให้ครับ บ่ต้องไปจ้างเพิ่นครับ เราใส่ลูกก่อนครับใส่ลูกก่อน เดี๋ยวเราจังสู้ เราจังสู้ครับบ่แม่นสู้แล้วจังใส่ลูกมันสิใส่ยากครับเพราะมองมันลึกครับ หาไม้สาวพุ่นแหละพี่น้องคันเราใส่คันเราอั่นสู้ก่อนครับไม้สาวมัน ยกลูกใส่ใส่ลูกครับ นี่ครับคือการใส่มอง ใส่ลูกมองลูกวิ่งครับ ใส่มองลูกวิ่งมองลึก เราใส่ลูกก่อนครับลูกก่อนยังสู้ สู้ก็สู้ต่ำๆพี่น้องเพราะเพียงหน้าอกเพียง แอวเรานี่เราก็สู้ได้แล้วครับนับตามันครับ อ่าเรียบร้อยพี่น้อง เอา เดี๋ยวว่าเราใส่ไปเรื่อยๆครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่อง บ่าวด่อนคนโก้นำนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ